สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ขอนำเสนอจี้เจ้าเจ้ามังกรองค์นี้นะครับนะครับ แกะด้วยโกเมนธรรมชาตินะครับ องค์ใหญ่มากนะครับนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมชมนะครับ น้ำหนักนะครับ หนักถึง สามร้อย สี่สิบเจ็ด จุดสี่ห้า กะรัตนะครับ ถือว่าหายากมากนะครับนะครับ เพราะแกะด้วยโกเมนธรรมชาตินะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยองค์ท่านนะครับนี่นะครับ เนื้อองค์ท่านนะครับ องค์ใสนะครับ นะครับ หาไม่มีแล้วนะครับนะครับ นะครับ หายากมากนะครับเรียนผู้ชมนะครับ เพราะโกเมนเป็นนพเก้านะครับ นะครับ ก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนใหญ่มากเนื้อเนื้อแก้วนี้หายากมากนะ ท่านผู้ชมนะครับ ครับผมกำลังหาเจ้าของที่แท้จริงนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ผมรับรองหาที่ไหนไม่มีนะครับ นะครับ จี้จี้จี้เจ้ามังกรที่แกะด้วยโกเมนธรรมชาติเนื้อเนื้อแก้วเช่นนี้นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ สนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ได้เรียนผู้ชมนะครับ เมื่อมาติดตามชมจี้เจ้ามังกรที่แกะด้วยโกเมนธรรมชาติองค์นี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เลยเฉพาะคุณผู้ชมนะครับ ชอบดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อไป search Google ถาม Google เลยเฉพาะภาพปางต่างๆ แกะด้วยราชาแห่งพลอย ทับทิมราชาติ หรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีไม่ต่ำกว่า แปดสิบ องค์นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่ต้องเสียเงินนะครับนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เมื่อไปติดตามชมภาพต่างๆ ตามที่ผมเรียนผู้ชมนะครับ เมื่อ search Google ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนี้ใหญ่ใหญ่กว่า เพียงแต่คุณผู้ชมนะครับนำคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายทำนะครับถ่ายไปให้มหาเศรษฐีเมืองไทยดูหรือพี่พันในเมืองไทยหรือคนต่างชาตินะครับนะครับ ให้เขาดูนะครับนะครับ หรือพี่พันต่างชาตินะครับก็ถูกใจเชิญนะครับ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลนะครับ เพราะแต่ละองค์ราคาสูงนะครับ ผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปสร้างวัดท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างวัดกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ส่วนจี้เจ้ามังกร องค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยโกเมนธรรมชาตินะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ เชิญไปขึ้นคอเสือมีไม่มีคำว่าผิดหวัง ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรมาเช็คราคาผมได้นะครับกำลังหาเจ้าของใหม่อยู่นะครับ